นิทานเรื่อง สิงโตกับกระต่ายป่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสิงโตกับกระต่ายป่าจอมขี้ขลาดเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง กระต่ายป่าได้เอ่ยถามสิงโตว่า ข้าได้ยินสัตว์ตัวอื่นพูดกันว่า ราชสีห์ผู้สูงศักดิ์อย่างเจ้ากลัวเสียงไก่ขันจนแทบวิ่งหนีไม่ทัน สิงโตตอบกลับไปว่า ใช่แล้ว สิ่งที่เจ้าได้ยินมาเป็นความจริง สัตว์ใหญ่ๆ ก็อาจมีจุดอ่อนเล็กๆ น้อยๆ เช่นกัน ดูอย่างช้างตัวใหญ่ ยังตกใจกลัวเพียงแค่เสียงคำรามของลูกหมูเลยนะ เมื่อสิงโตพูดจบ กระต่ายป่าจึงกล่าวตอบขึ้นว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมพวกสัตว์อื่นๆ ถึงกลัวเสียงเห่าของสุนัขล่าเนื้อมากมายเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขี้ขลาดมักพยายามหาเหตุผลให้ตนเองดูกล้าหาญอยู่เสมอ